อ้าวต่อยได้บ่น้อ <laughs> คือว่าขาดเนาะบัดนี้ <laughs> เอาคือว่าขาดบัดนี้พี่น้อง โอ้ย แบบนี้มันก็สิได้อ่อมเบิดทั้งหน่วยเท่านั้นแล้วแนวนี้ อ่อมบักหอยในต่างแดนยั่วๆจ้าพี่น้องค่ะแซ่บๆเลยจ้าน้ำขุ่นๆจ้าพี่น้องใส่ผักอีเลิศหอมๆมามากินนำกันจ้า ถึงแม้นว่าสิอยู่อเมริกาเมืองฟ้าใหญ่ส่ำใด อาหารการกินเนาะจ้ะพี่น้องคะสิเลิศหรูส่ำใดก็บ่แซ่บคือจั่งรสชาติอาหารอิสานบ้านเราเนาะค่ะ น้องพิมมี่ใหญ่และก็เติบโตมากับลูกอีสานจ้ะพี่น้องคะพ่อแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้องคะ มาอยู่นี่เข้าปีที่หกที่เจ็ดแล้วเนาะค่ะ อาหารต่อให้สิแพงส่ำใดสิแซ่บส่ำใดน้องพิมมี่ก็บ่รู้สึกว่านะคะมีคุณค่าคือจั่งอาหารอิสานบ้านเราจ้ะพี่น้องคะ ความรู้สึกของคนไกลบ้านเนาะจ้าพอได้กินอาหารอิสานรสชาติที่เราคุ้นเคยรสชาติที่เราใหญ่เติบโตมาเนาะจ้ะพี่น้องคะ สิ่งนั้นล่ะค่ะเป็นสิ่งที่มีความสุขสำหรับหัวใจของคนไกลบ้านจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ค่ะน้องพิมมี่กับพ่อบ้านเนาะจะสิพาพี่น้องค่ะ มาต่อยก้นหอยเนาะจ้าเฮ็ดเมนูอ่อมหอยจูบนำกันจ้าพี่น้องถ้าติดตามเบิ่งเด้อค่ะว่าสิออกมาเป็นแนวใดจ้า สำหรับหอยจูบตัวนี้เนาะจ้าพี่น้องคะน้องพิมมี่ซื้อมาจากร้านเอเชียจ้าเป็นร้านของเกาหลีเนาะค่ะพี่น้องคะตั้งแต่มาอยู่อเมริกาหกสิเข้าเจ็ดปีจ้ะพี่น้องคะคืออยากตะกินอ่อมบักหอยบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องคะใกล้เคียงที่สุดก็เป็นหอยตัวนี้แหละจ้าพี่น้องน้องพิมมี่มีผักอีเลิศพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องคะเดี๋ยวสิพานะคะไปอ่อมใส่ผักอีเลิศหอมๆกินนำกันเนาะจ้า เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อ้าวต่อยได้บ่น้อ <laughs> คือว่าขาดเนาะบัดนี้ <laughs> เอาคือว่าขาดบัดนี้พี่น้อง โอ้ย แบบนี้มันก็สิได้อ่อมเบิดทั้งหน่วยเท่านั้นแล้วแนวนี้ เป็นหอยของฝรั่งจ้ะพี่น้องจ๋า เอาต่อยก้นบ่แตกเลยจ้ะ แบบนี้นะคะต้อง ต้องอ่อมทั้งหน่วยเลยพี่น้องจิ้มเอานะคะ นี่คือผักอีเลิศของน้องพิมพ์จ้ะพี่น้องค่ะ หรือว่าใบชะพลูของเฮานั่นเองเนาะจ้า น้องพิมพ์มีอยู่ทั้งหมดนะคะ สามกระถางจ้า ที่ซื้อมาจากพี่คนไทยเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ซื้อมากอเดียวเนาะจ้า แล้วก็ทำการแพร่ขยายจ้ะพี่น้องจ้า เอาไว้พอได้อ่อมได้แกงเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ได้รสชาติได้กลิ่นความหอมนะคะกะ เซาคิดฮอดบ้านเฮาได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้า ผักอีเลิศหอมๆเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องกำลังงามเลยนะจ๊ะเนาะนี่น้องพิมพ์ก็สิเด็ดเอาใบแก่ๆนะคะ ของเขาไปพอได้ออมนะคะ พี่น้องจ้า ออมใส่หอยจูบเนาะค่ะ ที่น้องพิมพ์ซื้อเพิ่นมาจ้ะ นี่ค่ะ ส่ำนี้ก็ได้รสยะรสชาติแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ละเขาเอิ้นว่ากินพอหายอยากเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เอาแต่ใบแก่ๆก็ได้พี่น้อง นี่ค่ะ เอาไปซอยใส่จ้ะพี่น้องค่ะ หอมๆเลยเนาะค่ะ เขากำลังแตกออกมาหลายจ้ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ นี่ค่ะ เวลาเขาขยายพันธุ์เขาแพร่เขาก็สิออกมาในลักษณะนี้จ้า นี่ค่ะพี่น้อง เอาไปออมใส่หอยจูบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หอมๆเลยจ้า เด็ดยอดผักอีตูไปใส่น้ำจ้ะพี่น้อง ให้หอมๆเนาะค่ะ ผักอีตูกับปลูกใส่กระถางไว้พร้อมจ้า บัดห่าคร้านย่างเข้าสวนผักเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ในสวนผักก็มีจ้า อันนี้นะคะ เฮาเก็บใกล้ๆ ใกล้ๆห้องครัวเฮาเลยจ้าพี่น้องเบิ่ง หอมๆสดๆจากสวนเลยจ้า อ่อมบักหอยในต่างแดนยั่วๆจ้าพี่น้องค่ะ แซ่บๆเลยจ้า น้ำขุ่นๆจ้าพี่น้อง ใส่ผักอีเลิศหอมๆ มามากินนำกันจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งใหม่ๆจ้ะพี่น้องค่ะ จ้ำน้ำอ่อมบักหอย โอ้ย ได้รสชาติอีสานบ้านเฮาของแท้คักจ้าพี่น้อง มามาจ้ำอ่อมบักหอยนำน้องพิมมี่ศรีอีสานจ้า ปั้นข้าวคำใหญ่ๆจ้ะพี่น้องค่ะ จ้ำน้ำอ่อมบักหอยเนาะค่ะ พอให้ได้รสชาติอีสานบ้านเฮาจ้า มาค่ะน้องพิมพ์สิซิมให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดจ้า อืม สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องคะ ได้รสชาติอีสานบ้านเฮาของแท้จ้ะเสียอย่างเดียวพี่น้อง จูบบ่ได้เนาะค่ะ หอยจูบคนละสายพันธุ์จ้ะพี่น้องคะแต่ว่าใช้ไม้จิ้มนะคะ ได้เทิงก้นหอยออกมาเลยจ้ะพี่น้องคะได้รสชาติอีกคือกันเนาะจ้ะ มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้า อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม คือกันกับรสชาติหอยจูบบ้านเฮาเลยพี่น้อง เสียอย่างเดียวค่ะ ต่อยก้นบ่ได้นะคะน้องพิมมี่ก็เลยบ่ได้จูบให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเบิ่งค่ะ แต่ว่าเอาอันไม้จิ้มนะคะ หัวของเขาก็ออกมาคือเก่าจ้ะพี่น้องพู้นน่ะ ขมๆรสชาติคือหอยจูบบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แซ่บๆจ้า บ่ว่าสิเป็นหมูหันไก่หันเนาะค่ะน้องพิมมี่ก็เคยกินมาแล้วจ้ะพี่น้องคะแต่ว่านะคะรสชาติเทียบเท่าอาหารอีสานบ้านเฮาบ่ได้เลยค่ะพี่น้องคะน้องพิมมี่นะคะยังคงความเป็นอีสานบ้านเฮาอยู่ค่ะพี่น้อง สิ่งใดที่คือจั่งอีสานบ้านเฮาสิ่งใดที่เฮ็ดแล้วนะคะเฮ็ดให้หายความคิดฮอดเนาะค่ะพี่น้องคะน้องพิมก็สิถ่ายทอดออกมาจ้ะพี่น้อง ถึงแม้นว่าอยู่อเมริกาเนาะค่ะแต่ว่าการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของน้องพิมมี่ก็ยังเป็นอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้องคะฝากเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเนาะค่ะติดตามผลงานของน้องพิมมี่นะคะ การใช้ชีวิตอยู่อเมริกาแบบอีสานอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง